รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเดียวเที่ยวได้ TripandTrick
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันเดียวเที่ยวได้ TripandTrick แขกรับเชิญของเราเป็นคู่ซี้สองนักร้องดาวค้างฟ้า
วันเดียวเที่ยวได้ทริป ค่ะ
รับรองเลย ถูกใจพ่อยกแม่ยกอย่างแน่นอน
คนแรกเลยนะ เป็นนางเอกนะ นางเอกลิเกเงินล้านค่ะ ควงคู่มากับเพื่อนซี้ของเขา ซึ่งเป็นนางเอกเหมือนกัน
นางเอกอะไร
เป็นนางเอกลูกทุ่งหมอลำ
อุ้ยยา
อ่าที่แบบว่าสายฮาเลยคนนี้นะคะ
อ่า เป็นใครเป็นไม่ได้ครับ ขอต้อนรับพี่จิ้งหรีดขาวและพี่เจเน็ตเขียวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องปะจิงดืด
ลองต่อ
ฟังเขียวร้องกันสักนิด ปะติ่งนี้
พี่ขาปกติแล้วเนี่ยคือคือสนิทกันแบบนี้แล้วไปเที่ยวกันบ้างไหมอ่ะ
จ้าจ้า ไปเที่ยวค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เราเจอพี่พี่เขียวเนี่ยเราไปทำงานกันนะพี่เนาะ
ถ้าอย่างนั้นเหมาะเลยกับที่ที่เราจะพาไปเที่ยววันนี้ พี่ชอบถ่ายรูปไหม
อุ้ย ชอบมาก
คาเฟ่ที่เราจะพาพี่ไปเนี่ยนะ ไม่เพียงแค่เป็นคาเฟ่ที่มีของอร่อยให้เรากินแล้ว
ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
จริงเหรอ
เสมือนว่ามีทะเลสาบอยู่ตรงกลาง
อุ้ย
วันนี้นะครับผมเอาราชรถมาเกยสาวๆสวยๆแบบพี่ๆเนี่ยนะ พร้อมทริคง่ายๆครับมาแชร์กันด้วย ยิ่งร้อนๆแบบนี้นะสาวๆน่าจะชอบ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ทุกคนควรนำรถไปติดฟิล์มกรองแสงกันหน่อยนะครับ วันนี้ครับมิกเลยมีทริคในการเลือกฟิล์มกรองแสงรถยนต์มาฝากครับ ควรยึด สอง คุณสมบัติหลักก็คือ การกรองแสงกับกรองความร้อนนั่นเองครับ อย่างข้อที่ หนึ่ง ต้องมีคุณสมบัติที่สามารถป้องกันรังสีและความร้อนได้ดีครับ ข้อที่สอง ควรเลือกนะครับ ฟิล์มที่ติดแล้วคุ้มค่าราคาแล้วก็ต้องสมเหตุสมผล และต้องไม่สะท้อนแสงจนมากเกินไปนะครับ ที่สำคัญคือต้องมีการรับประกันคุณภาพอย่างชัดเจนทั้งเงื่อนไขและเวลาด้วยนะครับ
วิธีเดินทางไปยังเลมอนทรีคาเฟ่นะคะ จากกรุงเทพมหานคร ใช้เส้นทางถนนบรมราชชนนี ขาออกมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางเตยสอง ขับตรงไปอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร สังเกตซ้ายมือเลยค่ะ ก็จะเห็นร้านเลมอนทรีคาเฟ่แล้วค่ะ
ถ้าหนูหล่นลงไปไม่ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นจับแน่น
นี่ต้องลงไปนอนตรงนี้
เสียวอ่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Lemon Tree Cafe นะคะ คาเฟ่สุดจี๊ดแห่งสามพรานเลย ร้อนๆแบบนี้นะ โอ้โห มานั่งแบบข้างๆบึง ข้างๆทะเลสาบ
นี่จะบอกเลยว่าวันนี้จี๊ดจริงๆนะครับ เพราะว่าตกแต่งด้วยโทนสีเหลือง
อ่า
ที่เป็นเบาะ
ค่ะถ่ายถ่ายรูปสวย
เหมือนเข้ากับชื่อร้านเขาเลย
อ่า
Lemon Tree Cafe นั่นเองได้บรรยากาศเสมือนแบบอยู่ทะเล
ค่ะนี่
น้ำสีฟ้าครามอยู่ด้านหลัง เหมาะกับช่วงซัมเมอร์แบบนี้
พี่ ดูดูพี่สิ ดูดูพี่สิ
ทำไม
ทำไมคะ
พี่ขาวขึ้นใช่ไหม
ขาวขึ้นทันทีเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ
อ่า
เป็นใครคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของร้าน Lemon Tree Cafe ค่ะ
และที่มาที่ไปของร้านนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
คอนเซปต์ร้านนี้ค่ะ ก็จะแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยค่ะ จะเป็นโทนดำเหลือง ใช่ค่ะ จะประดับด้วยแสงสีไฟที่สวยงามตามนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะพอจะคู่กับทะเลสาบด้านหน้าเนี่ยค่ะ
อืม
ทะเลสาบทำไมเป็นแบบน้ำสีเขียวเขาทำยังไงอ่ะ
ข้างใต้เนี่ยจะเป็นแบบว่าสาหร่ายอะค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นน้ำสีเขียวใช่
เป็นตะไคร่
บรรยากาศดีมากแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก อยากรู้ว่ามันมีกี่โซนนะคะ
ใช่ค่ะ จะมีทั้งหมดเนี่ยสองโซนค่ะ จะเป็นโซนทะเลสาบเนี่ยค่ะ บริเวณด้านหน้า แล้วก็จะเป็นโซนในคาเฟ่ในห้องแอร์ค่ะ นั่งชิลๆเย็นๆในห้องแอร์ค่ะ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดเวลาเก้าโมงค่ะ ปิดสามทุ่มครึ่งค่ะ เปิดทุกวัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่มีวันหยุด
และพิเศษนะครับสำหรับแฟนๆรายการวันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick นะครับ ทางร้าน Lemon Tree Cafe มีรางวัลมาแจกนะครับ เป็นเซตเมนูตำถาดจำนวน ห้า รางวัล
ค่ะ
เพียงนะฮะแค่เข้าไปลุ้นรางวัลที่เพจ Facebook วันเดียวเที่ยวได้แค่นั้นเองครับผม รับรองอร่อย
นี่ แล้วถ้าหากว่าเรามาที่เนี่ย ลูกค้ามาที่เนี่ย กิจกรรมที่ให้เขาทำอะคืออะไรบ้างอะ
กิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการพายเรือค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นการถ่ายรูปตามมุมต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่พี่เขียวจะไปพายเรือหนูมีทริคในการพายเรือบอกพี่เขียวก่อนไหมครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมีทริคนะคะ นอกจากนี้ต้องศึกษาเทคนิคการพายเรือแล้วความปลอดภัยก็ต้องมาด้วยค่ะ ก่อนลงเรือนะคะ ตรวจเช็คเรือและไม้พายว่าอยู่พร้อมใช้งานหรือเปล่า อย่าลืมสวมเสื้อชูชีพนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะ ไม่ขึ้นเรือเกินน้ำหนักที่ทางร้านเรากำหนดนะคะ เรือทางร้านที่เรากำหนดเนี่ยจะขึ้นได้ไม่เกินสองคนค่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวส่งให้หนึ่งสองสามไป
โอ้ย
เออไป
โอ้ยดีอ่ะ
อ่ะพี่
ไม่ไม่เอาไม่เอาพี่กลัวน้ำ
อันเนี้ย
เดี๋ยวเราพายศาลาตามเขา
ได้ไปไป
เป็นยังไงบ้าง
คุณพี่ทั้งสองคนเนี่ยมารายการเราทั้งที เราก็อยากจะล้วงลึกถึงเรื่องความรักทั้งคู่ <laughs> จะลึกแค่ไหน เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาล้วงลึกชีวิตคนโสด แล้วก็ชีวิตคนมีคู่กันนะคะ ช่วงหน้าค่ะ
หนึ่งเมนูคลาสสิกนะครับที่ทุกบ้านต้องทำให้ลูกๆกินนั่นก็คือเมนูไข่ตุ๋นนะครับซึ่งวันนี้มิกมีวิธีทำง่ายๆมาฝากกันครับตอกไข่ใส่ถ้วยนะครับคนเบาๆให้เข้ากันครับหลังจากนั้นใส่น้ำเปล่านะครับหรือน้ำซุปคนเบาๆนะครับให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับก็ให้นำกระชอนเนี่ยตาถี่ๆกรองไข่ให้ช่วยให้ไข่ตุ๋นเนี่ยมีเนื้อที่เนียนแล้วก็สวยครับเติมน้ำในหม้อนึ่งตั้งไฟแรงนะครับ ปิดฝาหม้อรอให้น้ำเดือดครับเมื่อน้ำเดือดก็ลดไฟให้เป็นไฟอ่อนเพื่อใช้ในการตุ๋นไข่ครับครับจับเวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะได้ไข่ตุ๋นที่น่ารับประทานแล้วล่ะครับคุณผู้ชมนะครับควรใช้แก๊สหุงต้มที่มีความปลอดภัยนะครับที่ให้ความร้อนอย่างสม่ำเสมออย่าง World Gas ถังนี้ครับเพราะเป็นแก๊สที่ใช้พลังงานสะอาดและก็คุณภาพสูงและที่สำคัญยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ
เปิดชีวิตรักสองนักร้องดาวค้างฟ้า
เรื่องราวจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ
เจเน็ตเขียว
จิ้งหรีดขาว
ขาว
ขาวมาก
วันเดียวเที่ยวได้ TripandTrick วันเดียวเที่ยวได้ TripandTrick
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด
ที่ทั้งสองเรียกว่าร้องเพลงคนละแนวกันเลยมาสนิทกันได้ยังไงครับ
เราอยู่บริษัทเดียวกันณตอนนั้นน่ะ
ณตอนนั้น
เจอที่บริษัทแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ย้อนไปหลายๆปีเลย
ค่ะ
พี่ยังไม่ได้เป็นนักร้องพี่ชอบเขามาก
เพราะว่า
ไปนั่งดู
เขาเป็นแบบว่าก๊อปปี้โชว์อ่ะ
ผมจำได้ผมเคยดู
เขาเขาวิ่งหลายที่มากวันพุธจะมาตรงนี้วันพฤหัสจะมาตรงนี้ไปนั่งรอเลยจ้า
แล้วเขามีช็อตเด็ดที่ทุกคนต้องเห็นเขาเลอบนเวที กินน้ำอัดลมขวดขนาดนี้หมดทีเดียวโห
ที่มันหมดเพราะว่ามันมีเงินพันมาไง
เออ เขาเป็นอะไร
ช่วงนั้นใช่ไหม
มหัศจรรย์มากอะพี่แบบนะพี่ติดเขามาก
ตอนนั้นพี่รู้ไหมคะว่าเขาไปแบบแอบดูอยู่เป็นแฟนคลับพี่อะ
เอ่อตอนแรกๆไม่รู้ตอนหลังนี่หลังจากที่เขาออกเพลงแล้วมีคนมาเขียนขึ้นมาว่า
ใช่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 เริ่มเป็นนักร้อง
จิ้งหรีดขาวมีเพลงฮัทเชยที่รักขึ้นมาแล้วเอ้าโหคนดังมาเราเลยประกาศ
โอ้
ใช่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 
แล้วเราคิดว่ามีนิสัยอะไรคะที่แบบเหมือนกันเลยทั้งสองคนอะ
โอ้ถ้านิสัยเหมือนกันพี่หนูว่าเราบ้างานเหมือนกัน
ใช่
เป็นคนที่ทำงานแบบ
อะไรก็ได้
สุดโต่งมาก
รับหมด
เนาะ
รับทุกงาน
เป็นคนขยันทำงาน
เรียกว่าเป็นสองสาวที่ lucky in game แล้วก็ lucky in love ทั้งคู่นะวันนี้เราก็เลยอยากจะให้มาเจาะลึกเปิดชีวิตรักทั้งสองนักร้องดาวค้างฟ้าว่าเป็นยังไงไปหาคำตอบในช่วงนี้
จริงหรือไม่จริงเมาส์กันสนั่นวงการลิเกว่าพี่โสดไม่สนิทเพราะซุ่มคบเสี่ยใหญ่จริงหรือไม่จริง
ไม่จริงค่ะไม่ซุ่มไม่ซุ่ม
มีหนุ่มๆมาเปย์เครื่องเพชรนี่เขาเขียนอยู่ในนี้นี่
แต่ละ <laughs> อยากโค มีแต่เราไม่ได้ตกลงปรงใจ มี
แล้วเพชรเรารับไว้ไหม
มี รับสิคะ
แต่ไม่ได้เปิดใจให้เขาโอ
ไม่ เอาบาง้คนอ่ะ
งานดี
อ่าซื้อแหวนเพชรมาให้ไอ้ลองใส่ดูซิมันพอดีกับพอดีกับอ่ะก็รับไว้
เฮ้ย เออเออเออ
มีทองด้วย
เฮ้ย
นะตอนนั้นจริงๆทองประมาณเส้นละห้าบาทเอาลองสวมสิจ๊ะเหมาะไหมเหมาะให้ไหมให้ให้ก็เอา
หมอ เอา
โอ้โอ้โอ้ย
สวยแซ่บได้เบอร์นี้เพราะมียาโดบชั้นดีโสมพันปีต้องชิดซ้ายจริงหรือไม่จริง
เฮ้ย อย่าดบ
ตอบค่ะ
เรื่องจริงค่ะเพราะว่าพี่มีสามีเด็กค่ะ
โอ้ ย
เด็กกว่ากี่ปีได้พี่
โอ้โห
สิบสองปีกว่าๆค่ะ
โอ้โหสิบสองปี
โห
พี่อยู่กันมาพี่ไม่เคยทะเลาะกันเลยอ่ะเพราะว่ามัน
เออ
กี่ปีปีแล้วนะคะพี่กี่ปีแล้ว
นะ สิบสี่ค่ะ
ชีวิตเจ้าหญิงวงการลิเกไม่เคยเหงาเพราะมีหนุ่มรุมจีบเพียบจริงหรือไม่จริง
อ่ะจริงก็ได้ค่ะ
เอ้ย
แต่ก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครมาจีบแล้วเกรงใจเหมือนว่าเหมือนโตขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้นะหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่มีแบบว่าอืม
อ่ะ อ่ะ
อืม
เก้งกวาง
โอ้
เก้งกวางโอ้มันมีที่มาที่ไป
มาจีบด้วย
อ๋อ
แต่เต้ามาหาเราก่อนหาเราแป๊บเดียวนู่นเลยจ้าไปกับพี่ชายยอดชิบเลย
พี่เขียวครับสามีเด็กหนีไปไหนไม่รอดเพราะติดใจความเผ็ดของพี่จริงหรือไม่จริง
ครับ จริงค่ะ เพราะว่าผิดเผ็ดแซ่บทำกับข้าวอร่อยเสน่ห์ปลายจวัก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดมาเป็นพริกหรือไงคุณ
พี่มีเทคนิคอะไรบอกมาหน่อยได้ไหมคะ
นี่ก็ต้องบอกรักกันทุกวันเพราะว่าเราไม่รู้จะจากกันวันไหนเราทำกับข้าวอร่อยไหมจ๊ะอร่อยครับจุ๊บมา
เออ
ก่อนนอนก็จุ๊บกันก่อนนอนจับมือกันนอนอะไรอย่างเงี้ย
จับมืออย่างเดียวเหรอ
จับมืออย่างเดียวก็พอแล้วรุ่นนี้นะไม่เหลือ
สวยออร่าหน้าเด็กเกินต้านจนคนทั้งวงการเรียกว่าน้องจริงหรือไม่จืริง
อ มเอาจริงก็ได้ ต้องบอกนิดนึงเพราะว่าพี่เป็นคนที่แต่งตัวจริงๆไม่ได้เป็นคนแต่งเองแต่ผู้จัดการบอกเลยว่าอายุสี่สิบเจ็ดใช่ไหม
อืม
พี่สี่สิบเจ็ดแล้วเห
ห้าม
นี่
ใช่ค่ะ
รอ
คุณจะห้าสิบแล้วอ่ะ
จริงเนี่ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเลยวันเกิดมาเนี่ยเราก็เข้าใจนะเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้ถ้าเราแต่งตัวหรือไม่ดูแลตัวเองสำคัญเลยพี่มีเคล็ดลับแต่ไม่ลับมากแอบ
เฮ้ย
คือทำยังไงให้ได้ดูแบบหนึ่งเป็นคนผิวขาวขาวก็จริงแต่ทำยังไงให้ดูเด็กอ่า
ขยันอัพความสวยแบบไม่พักจนได้ฉายานักร้องหน้าใหม่จริงหรือไม่จริง
แต่เขาก็ลงข่าวว่าพี่เป็นนักร้องหน้าใหม่นะก็จริงนะเพราะว่า อะไรที่มันหย่อนคล้อยเราก็ต้องไปยกกระชับถูกไหมคะ
เออ
ตาตกไง
อ่า
อืม
พี่ไปทำยังไงคะ
พี่ก็ไปเย็บ <laughs> ความสวยความงามผู้หญิงเนี่ยอย่าปล่อยตัวเพราะว่าต้นไม้ยังยังต้องใส่ปุ๋ยถูกไหมรดน้ำแล้วใส่ปุ๋ยผู้หญิงเราก็เหมือนกันอย่าปล่อยตัว
<laughs> อืม
ผันตัวมาเป็นเน็ตไอดอลโชว์ความเผ็ดจนคนดูติดตรึมจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไอ้ที่ติดตึมมันไม่ใช่ความเผ็ดไม่มีเผ็ดไม่มีเผ็ด
เขาติดอะไรคะ
หน้าสวยไง
ไอ้
กล้าพูด
เขาบอกว่าผันตัวเป็นสายรีวิวแล้วอ่ะ
ผิวดีอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะรีวิวเรื่องผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยมากเลย
ทำงานเหมือนเป็นหนี้ตั้งเป้าชีวิตนี้ต้องอยู่อย่างนางพญาจริงหรือไม่จริง
อ่า
มันคือเรื่องจริงทุก
ไอ้ยะ
คนจะต้องวางแผนชีวิตของตัวเองถูกไหมบั้นปลายเราจะต้องอยู่แบบสบายๆมีคนมาดูแลเราไงสวนก็ทำอะไรทุกอย่างเราต้องทำถึงเราจะทำไปแล้วทุกอย่างเริ่มต้นแล้วแต่เรายังต้องทำงานอยู่ตรงนั้นก็เราก็มีการแบ่งเวลาไปให้
ค่ะ
ครับ
ถูกต้อง
พี่ทั้งคู่เนี่ยช่วยแบบว่าช่วยแชร์มุมมองการครองชีวิตแบบคนโสดให้ดูหน่อยว่าควรทำยังไง
ถ้าถ้าโสดต้องพี่หลีดเลยนะคะจริงๆพี่ไม่ได้อยากโสดพี่อยากมีแฟนเหมือนเขาอะ
อืม
ที่เป็นเป็นมีแฟนที่เด็กกว่าอยากมีมากๆเลยแล้วก็ให้ดูแลเหมือนแฟนเขาดูแลเขาอะแต่พี่หาไม่ได้ไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หาไม่ได้
หาไม่ได้หรือว่าเราเลือก
พี่ไม่ใช่หาไม่ได้ พี่ไม่
แต่ไม่ไม่
มิก
จิ้มสักทีว่าจะเอาใคร
มิ
ยังไม่เปิดใจยังไม่เปิดใจ
กไม่ใช่ มันไม่ใช่แต่บางทีเรารู้สึกว่าอาจจะสนุกกับงานเกินเหตุจริงๆแล้วมันก็เปิดรับนะแต่ทุกคนเกรงแล้วว่าเฮ้ยพี่ก็ดูโตไม่กล้าเข้าใกล้แต่ถ้ามีจริงๆจะ
ยังไม่ใช่
happy มากๆแต่ถ้าถามว่าโสดดีไหมดี
ก็สบาย
มัน มันจะไปไหนก็ไปจะไปกินตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้
ลองขายตัวเองด้วยเราให้โอกาสขายตัวเอง
ก็ต้องบอกเลยว่าจิ้งหรีดขาววงเทวันนะ
โอ้รีบเชียว ไวเกินนะ
จริงๆแล้วก็จิ้งหรีดขาวก็เป็นคน เป็นคนโสดโสดสนิทแล้วก็คุยง่ายไม่ดุร้าย
พร้อมเปิดใจไหมคะ
เปิดใจสุดๆเข้ามาเลยขอให้นิสัยดีอย่างเดียวไม่ต้องรวยก็ได้
คุณสมบัติคือนิสัยดีอย่างเดียว
นิสัยดี
เป็นคนดี
เป็นคนดีพอพอจบจบพี่มีตังค์ให้
น้องเป็นคนน่ารักอ่ะน้องเป็นคนน่ารัก
พี่มีตังค์ให้ด้วย แล้วอย่างพี่เขียวแล้วพี่เขียวในฐานะของคนมีชีวิตคู่พี่ใช้หลักการอะไรในการครองชีวิตคู่พี่
ค่ะ ต้องเข้าใจกัน
อืม
ค่ะ
ต้องฟังกันและกันต้องมีเวลาให้กันและกัน
เราได้ฟังมุมมองความรักแล้วก็การใช้ชีวิตของสาวสวยของพี่ทั้งสองแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนะคะเราอะรู้สึกไหมว่าแบบโอ้โหหิวข้าวกันบ้างไหม
พูดไปตั้งแต่แรกก่อนที่จะเข้าสองคำถามเมื่อกี้
<laughs> ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปทานอะไรอร่อยๆของที่ร้านกันดีกว่าค่ะ
พูดไปแล้ว เพราะหิว
ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นสถานที่ที่สวยมากเลยนะคะก็ยังมีเมนูอาหารหลากหลายมากๆเลยเดี๋ยวให้คุณมายเนี่ยแนะนำดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะเมนูแรกนะคะก็จะเป็นหมูสะเต๊ะค่ะเมนูที่สองนะคะจะเป็นตำไหลบัวทะเลรวมถาดค่ะ
ตำอะไรนะคะ
ตำไหลบัวทะเลรวมถาดค่ะ
ตำไหล
ถาดใหญ่มาก
รวมถาด
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยใช้เป็นทะเลสดเลยนะคะใช่ค่ะส่วนตรงด้านนี้จะเป็นเนื้อสลอยย่างจิ้มแจ่วค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นยำแซลมอนค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นแกงส้มแปะซะปลาช่อนทอดค่ะ
ค่ะ
signature ของร้านนะคะก็จะเป็นต้มยำรวมมิตรทะเล น้ำข้นนะคะ
ซึ่งเราใช้น้ำพริกเผาของอะไรครับ
เราใช้เป็นน้ำพริกเผาของแม่ประนอมนะคะ
เอ้
ม ที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใช้นะฮะเราก็มี gift set ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้กับทางร้านนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตายแค่ใช้ก็ให้เลย
แค่ใช้ปุ๊บให้เลยพี่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้น้ำพริกเผาตราแม่ประนอมกับน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมมีแบบหลอดบีบแล้วนะ
โอ้
สะดวกพกพาไปไหนก็ง่าย
ใช่ค่ะ
นี่หลังๆนะเวลาแบบออกจากบ้านแต่เช้าไปทำงานไม่รู้จะหาอะไรกินหยิบขนมปัง
บีบเลย
แล้วก็น้ำพริกเผาตราแม่ประนอมบีบปุ๊บ
อร่อย
ประกบกินเลยจบ
ชิมกันเลยดีกว่า
ชิมกันเลยดีกว่า
อ่ะ
รสชาติกลมกล่อม มาครบรส เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมาครบเลยแต่มันหอมน้ำพริกเผา อืม
เอางั้นพี่ขอลองชิม
โอ้ตายอร่อยทุกอย่างเลยต้องมาให้ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ช่วงหน้าครับผมเราจะมาล้วงเคล็ดลับว่าทำไมผู้หญิงคนนี้วัยเกือบจะห้าสิบกาลเวลาถึงทำอะไรคนอย่างเขาไม่ได้เลย
ความรู้สึกว้าวมากๆเลยที่
ที่พวกเราได้มา Lemon Tree Cafe วันนี้พวกเรารู้สึก
ใช่ค่ะ สดชื่นแจ่มใสเพราะว่าที่เนี่ยมันสวยมากๆเลยมัน
มาดูสิ
น่าเดินดูสิ
เป็นไงคะอะไรที่เขียวๆมันจะมีความสุขเย้
เราไม่
วันเดียวเที่ยวได้ TripandTrick วันเดียวเที่ยวได้ TripandTrick จะไม่ถามคำถามนี้กับพี่หลีดเป็นไปไม่ได้เพราะเราเจอพี่กี่ครั้ง
ค่ะ
พี่ยังสวยยังดูดีกาลเวลาที่ทุกคนกลัวทำอะไรคนอย่างพี่ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะหน้าไหนๆพี่ก็ยังหน้าเป๊ะแบบนี้ตลอด
แต่ก่อนเนี้ยมันไม่เป็นแบบนี้ต้องบอกด้วยวัยของเราเนี่ยมันสี่สิบเจ็ดแล้วอะคือมันใกล้เลขห้ามากๆเลยตอนแรกพี่ไม่ดูแลตัวเองเราทำงานเยอะเป็นลิเก การเล่นลิเกการแสดงลิเกเห็นไหมมันต้องโบกหน้าหนามาก
โอ้โห โบกเลยพี่ยิ่งโบกยิ่งพังนะ
แต่งหน้าเยอะๆหน้ามันจะเริ่มแห้งนอนน้อยนอนไม่เป็นเวลาล่าสุดอย่างที่บอกทำไร่องุ่น
อุ้ย
โอ้โหหนักเลยมันเจอแสงแดดโอ้โหมาหมด
ตากแดดอีก
ริ้วรอยตีนกาที่มันเป็นจีบๆทั่วหน้านะมันมาหมดเลยผิวไม่สม่ำเสมอไอ้ที่ร้ายๆเลยสิ่งที่พี่ไม่ชอบเลยคนเราพอเข้าเลขสามเลขสี่เนี่ยรูขุมขนจะกว้างเวลาใครมองหน้าใกล้พี่จะแบบอายอ่ะมันเหมือนอายตอนนั้นนะแย่มากแต่โชคดีเจอคุณนุกและคุณพีเคก่อนหน้านี้เขาบอกว่าพี่หลีดนุกกับพีเคก็พังเหมือนกันเขาแนะนำตัวนี้เลยเขาบอกเป็นเซรั่มเข็มเรียกง่ายๆเลยว่าเซรั่มเอ็มฟิลซึ่งเขานำเข้าจากเกาหลีเป็นนวัตกรรมหลักล้านแต่ให้คุณสวยในราคาเบาๆดึงฝาแบบนี้ตึ๊บ
เบาะ
อ่ะแล้วก็ใส่ที่ก้นเขา
อ่าฮะ
แล้วก็บีบออกมาแบบนี้ค่ะเนี่ยแค่นี้เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองเซรั่มลงผิวหน้าของเราเนี่ย เขาจะทำงานทันทีสิ่งที่พี่ happy มากๆคือเขาจะทำการสะกิด
คือเหมือนจะรู้สึกเหมือนมีเข็มมาสะกิดสะกิด
ถูกต้องอย่าตกใจ
อ๋อ
นั่นคือกำลังทำงานเลย
ดีใจได้เลยเขาทำงานแล้วใช้หนึ่งครั้งหยุดไปเลยสามวัน
เออ อ๋อหมายถึงว่า
อ๋อทุกสามวันทำครั้งเดียว
ใช้ครั้งเดียว
โอ
และเขาจะทำงาน
้
เจ็ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเขาดูแลผิวเรา
หมายความว่าหนึ่งหลอดนี่อยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเดือนค่ะ
เฮ้ยแล้วพอใช้เสร็จแล้วเป็นไงฮะ
ใช้ครั้ง อืม
คือแรกพี่ทาเลยแล้วก็พี่นอนเลยนะคะเรารู้สึกว่าหุยตื่นเช้ามาเรารู้สึกเลยว่ามันแลดูฟูขึ้นและแลดูชุ่มฉ่ำขึ้นครั้งแรกก็รู้สึกเห็นผล
อืม
และพอใช้มาสักระยะหนึ่งเรารู้สึกได้เลย ไอ้ที่มันเป็นจีบจีบยิบยิบยิบตามหน้าผากใต้ตาร่องอ้า
รอยรอยริ้วรอยต่างๆ
รอยต่างๆมันแลดูตื้นขึ้นและผิวนะจากที่มันแบบหยาบมันก็แลดูเรียบเนียนขึ้นใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยหรือว่าตีนการ่องแก้มต่างๆหน้าแห้งกร้านอันนี้แนะนำเลยเพราะว่าเจอกับตัวพี่จิ้งหรีดขาวอยากให้ทุกคนดูดีวันนี้มีโปรพิเศษมาฝากจัดให้แค่ยี่สิบเก้าสายเท่านั้น ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือ ไลน์ แอท เอ็ม ฟิล ที วี หนึ่งกล่องของเรามีด้วยกันสี่ขวดด้วยกัน
อ๋อ
ขวดหนึ่งใช้หนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
สี่เดือน
สี่เดือนยังไม่พอค่ะราคาปกตินะคะสี่ขวดที่เราขายกัน ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแต่วันนี้เราไม่ขายราคานี้พิเศษสุดค่ะขายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นยังไม่พอซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องทันทีเลยค่ะ
โอ้โห
แปดขวด
เป็นแปดขวดในราคา
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
อู้ตายคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
คุ้มมากๆวันนี้บอกเลยว่าหนึ่งขวดตกแล้วถ้าคิดแล้วสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ถ้าตีเป็นวันนะวันละแค่สิบหกบาทเท่านั้นส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอนเงินหรือว่าจะรอสิ้นเดือนทุกอย่างพี่ให้หมดเลยมีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อว่าน้องมิ้นอายุสี่สิบสามหน้าพังเหมือนกันก็แนะนำแดมเอ็มฟิลตัวนี้เอาไปใช้
แล้วเป็นไง
โทรกลับมาเลยพี่หนูจัดสองกล่องเลยเขาบอกว่าหน้าเขาเป๊ะมากตอนนี้อีกคนนึงต้องบอกว่าคุณปอปุญญวีตอนคนนี้เขาทำงานเยอะ
ครับ อืม
ห้าสิบแล้วนะเขาก็บอกว่าหน้าเขาแย่จังเลยแบบมีความหยาบกร้านแนะนำตัวนี้เลยพี่จ๋าใช้ตัวนี้เลยเพราะเรามั่นใจที่สุดเขาบอกเขา happy มาก
แค่ยี่สิบเก้าสายอะเต็มแล้วค่ะพี่คะ
อืม
มันน้อยไปมากค่ะ
นั่นน่ะสิ
ขอเพิ่มได้ไหม
พี่ให้สุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือ ไลน์ แอท เอ็ม ฟิล ที วี นะคะห้านาทีสุดท้ายคุณต้องรีบโทรค่ะไม่จำกัดสายไม่จำกัดสิทธิ์คุณต้องรีบโทรว่าเพราะว่าได้แปดขวดแปดเดือนน่ะราคา
ขอห้านาทีจากนี้ อ่า
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรับรองว่าคุณคุ้มสุดคุ้ม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือ ไลน์ แอท เอ็ม ฟิล ที วี นะคะ
สองคนนี้นานๆเจอกันทีต่อให้สนิทกันก็ตามมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันไหมครับ
ก็ให้เขาดูแลสุขภาพเนาะ
วันนี้ก็บอกเลยว่าเจอพี่เจเน็ตทีไรเรารู้สึกว่าเหมือนเราต่อกันติดอะจริงๆไม่ได้เจอกันบ่อยนะชื่นใจแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำงานด้วยกันเนาะพี่น้อง
ขอบคุณครับน่ารักที่สุด
ครับผมวันนี้ก็ได้แง่คิดดีๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือขอให้ทั้งคู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะ
ค่ะค่ะ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ค่ะขอบคุณนะคะ
และที่สำคัญนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ Isuzu และก็สถานที่สวยๆ แห่งนี้เลยครับ Lemon Tree Cafe ที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำครับ
และพบกันทุกวันอาทิตย์นะคะหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม กับรายการ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick วันนี้ลาไปก่อน
วันเดียวเที่ยวได้ TripandTrick
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ